อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้เราก็อยู่ทางภาคใต้นะครับ อ่ากลับมาพบกับรายการ Mana Talk ออกทริปอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้เราก็แวะมาจิบกาแฟ อ่าแถวเส้นพัทลุงนะ แล้วก็มาชาร์จไฟด้วยนะ อันนี้ก็เป็น ปั๊มที่ผมชาร์จไฟอยู่นะมีพี่หมีด้วยนะฮะ ก็บรรยากาศ นั่งจิบกาแฟสักพักนะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จน่าจะใกล้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่รถนะ ตอนนี้มันก็เป็น ปั๊ม เลยพัทลุงมาหน่อยนะฮะ อยู่ตรงปตท.เขาชัยสนนะ อันนี้บรรยากาศนะ อ่าตอนนี้ผมก็จอดชาร์จอยู่นะ ก็ช่วง หลังบ่ายสามไปแล้วก็ ก็จะมีคนมาชาร์จไฟกันเยอะอยู่ฮะ ก็ตอนนี้มีอยู่สองคันนะ ก็มี ดอลฟินนะครับ บี วาย ดี มาชาร์จเป็นเพื่อนผมอยู่ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อนะ เดี๋ยวจะไปหาดใหญ่ฮะ ก็ถ้าใครผ่านมาแถวพัทลุง ก็แวะมาชาร์จ จุดชาร์จที่ปั๊มปตท.เขาชัยสนก็ได้นะครับ วันนี้ก็มารายงานแถวพัทลุงนะฮะแวะมาชาร์จกัน แนะนำจุดชาร์จนะฮะสำหรับทางภาคใต้นะครับ โอเคงั้นก็เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝากถึง ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการหม้อแปลงฟูไลท์ใช้ดีใช้ทนใช้นานนานเกินคุ้มนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับผม โอเคครับ